สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ได้เวลาแล้ว ได้เวลามาอีกวันหนึ่งแล้วค่ะ ของเดือนเนาะค่ะเนาะแต่ละเดือนเราต้องมาพบปะกัน มาพอกัน มายืนยันการันตีว่าใช้ครีมอะไร สิว ฝ้าตกกระ หายจางนี่แหละค่ะ จุฬาเซรั่มด้วยค่ะ ตอบโจทย์เนี่ย จุฬาเซรั่มขวดแค่นี้แต่คุณภาพคับจอด้วยค่ะเด้อ มื้อนี้วันที่11วันเลือกตั้งผู้ใดหมานก็มานี่ มาซื้อตัวนี่ ย่างไปย่างมานะ ได้หมานพุ่นแล้วเพิ่น
เมื่อสิมาก็มาบอกเขา
ไผสิมาก็มาไผ
ช่วงนี้กำลังนั่งทาอยู่
กำลังนั่งถ่าอยู่ยังมีเวลาอีกดุน
ได้
เติบหลายชั่วโมงอยู่นั่งนั่งนั่งนี่แหละค่ะ เป็น อันว่าแต่งแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะก็บ่ได้แต่งให้เบิ่งเพราะว่าการสัญจรติดขัดคับคั่งวันนี้ วันที่11วันเลือกตั้งผู้ใด อันนี้ก็ให้สมหวังสมปรารถนาเนาะ เลือกคนที่ใช่ เลือกคนที่สิมาเบิ่งแยงเฮาเนาะค่ะเนาะ อย่างเช่นเลือกคนข้างศอกอีหยังจั่งซี้คือกันแหละ แล้วก็เลือก สิ่งดีๆให้กับใบหน้านี่ค่ะ โอ้ยเนาะพ่อใหญ่หึม
เมื่อคืนนี่บ่ได้นอนซ้อม
มื้อคืนบ่ได้นอนซ้อมติซ้อมว่าหมาสิเห่าบ่งใดบ่งใด
ว่าหมาสิหอนอะไรหรือบ่ได้หลับได้นอน
แม่นจั่งซั้นแหละมันเป็นช่วง
หอนอยู่ใกล้ๆหอนใกล้ๆบ่หอน
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็คือเมื่อคืนจั่งซี้นะ นี่แหละสาวเจ้ยก็แต่งหน้าอันนี้ก็รองพื้นไปก่อนแล้วรองพื้นแล้วก็มาทาครีมกันแดดครีมกันแดดก็มาทา แป้งพับไปบ้างเล็กน้อย เสียงหมาคือเสียงแมวไอ้นั่นไหมเปิดฝาหม้อ
เสีย
นี่
งหมา
หมาดำคือหมาหยัง นี่ เดี๋ยวนี้พ่อบ้านก็ใช้ด้วยนะคะ เนี่ย ใช้แล้ว อีหยังเกาะเขาเอิ้นว่าอิหยัง ใสขึ้นอันนี้ขึ้นนี่ สิแหละ นี่แหละ ยิ่งตอนนี้ คนกำลัง มีความรัก
นะ บ่เด้อ
มานะ คนกำลังมีความรักยิ่งน่าจะสดใส วิน ไอ้มันก็มีเคล็ดลับมีหยังนำแน่แหละในการบำรุงผิวหน้าเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าสิไป ปล่อยให้ เหี่ยวจนเกินไป
เหี่ยว
ปล่อยให้เป็น
หมองใดมันเหี่ยวเขาบนมาโขบมันตึงขึ้น
<laughs> ปล่อยให้เป็นริ้วรอย ปล่อยให้เป็นด่างดำจุดกระดำกระด่างเฮาก็เบิ่งตอนที่เฮาอันนี้แหละ เกิดมาชาตินี้ก็เบิ่งชาตินี้แหละเปิดชาติหน้าก็จักสิมีรึบ่มีเฮาก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะจั่งซี้หั้นนะ
เบิ่งตอนเบิ่งแล้วแนมเห็นนี่แหละ ตอนใดเฮาแนมบ่เห็นก็ตอนนั้นแหละบ่ได้เบิ่ง
<laughs> <laughs> พ่อใหญ่นี่ก็กวน <laughs> แม่นตอนใดบ่เห็นก็คือตอนนั้นแหละบ่ได้เบิ่งเนาะ นั่นแหละ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ นี่ ฝากท่านผู้ชม ฝากทุก FC ทุกท่านทุกคนด้วยค่ะเด้อนี่ทักสนใจทักมา หาสาวเจ้ยได้ ID Line 0967680449 ค่ะ
เอออุ้ยหาวได้หาวเหรอวะ
โอ้ย ID Line 0967680449ถ้าบ่ทันกด stop ปุ๊บพลอยรีไปรีกลับไปกลับมา ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้เด้อค่ะ ทักหาสาวเจ้ยได้ แชทเพจ Facebook สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะค่ะ มันจะมีตรงที่เจ้าพิมพ์แล้ว มันจะมีคำว่าข้อความส่งข้อความมาหาได้เด้อค่ะเด้อถ้าสนใจเนาะค่ะเนาะนี่จุฬาเซรั่มนี่ค่ะ เขาว่าราคาเท่าไหร่สาวเจ้ยราคาสามใบแดงสามใบแดงแล้วก็ตัวเศษ90ค่ะ นี่ พร้อมส่งส่งฟรีค่ะ มีเก็บปลายทางเนาะค่ะเนาะนี่ สนใจ ทักหาได้ค่ะ นี่ ก่อนเฮาสิออกจากบ้าน ก่อนสิแต่งหน้าเฮาก็ทาตัวนี้ เพื่อให้ผิวเฮากระชับ ผิวเฮากระชับแล้วมันก็สิคอยซึมซาบซึมซาบรักษาจุดสิวจุดหยังจุดด่างดำบนใบหน้านะ มันก็สิคอยเฮ็ดให้เลือนลางจางหายไปเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะ จุฬาเซรั่มตอบโจทย์ทุกท่าน ทุกผิว เหมาะกับผิวแพ้ง่ายได้ใส่ได้ค่ะ ผู้ใดที่ว่าแพ้ง่ายแพ้อันนั้น ผิวอ่อนโยนก็ใส่ได้ค่ะ ใส่ได้ใส่ได้ใส่ดีอีหลีมื้อนี้ก็สิแต่งตัวไปอ้างคนกรุงเทพนำแหน่เพราะว่าเราอยู่บ้านนอกเนาะเราสิไปเลือกตั้งก็สิไปพ้อพบปะคนกรุงเทพหลายคนจั่งซี้นะ
เขาสิว่าเฮา
เออเขาสิว่าเราอยู่บ้านนอกล่ะโอ้ยดำแด่มอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้โอ้ยปล่อยโตปล่อยตนจั่งซี้นะ
บ้านนอกบ้านนอก
<coughs> บ่ได้ปล่อยโตปล่อยตน
นี่ก็อบผิวคือกันนี่ใส่เสื้อหลายๆตัวนี่ก็
เออ พ่อใหญ่นั่นก็
เพื่อให้มันขาว
ใส่แต่เสื้อกันหนาวอยู่บ่ออกจากแดดจักเทื่อ
บ่
พ่อใหญ่นี่ก็อยากใช้อยู่ใช้หมานแล้วก็เงินออมออกแล้วมาซื้อเด้อซื้อให้ลูกสาวใช้ก็ได้
บ่ นั่น
ถามอยู่พี่แตนเอาครีมมาขายให้แหน่เอาใช้ครีมหยังอยากใช้เด้อยากใช้เด้นี่แหละ เจ้าเงินออมออกแล้วมาสั่งเลย มานี่เลย นี่แหละ ฝากไว้ด้วยนะคะ สนใจทักหาสาวเจ้ยได้ค่ะ ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ้าวพ่อใหญ่นี่เราฝากสวัสดีค่ะ
บ่ทันพาเอานั่งทาอยู่นี่แหล้วสิจั่งใดก็
นะ สิจั่งใดกัน
ได้เด้อนั่งอยู่เรือนแปะทางนี่ล่ะ
นั่งอยู่เฮือนไปทางนั่งถาไปโหลดนั่งอันนี้
นั่งทาจนฮอด
มื้อ คืนว่าขึ้นหมาเห่ากับหมาก็บ่เห่าอีตาก็นอนมิดอิมซิมอีกะตา
บ่าย หมาก็นอนได้นอนดีอยู่คืนเห่า
อือ <laughs>